สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายคำสิมาคั้นหน่อไม้ส้ม มาคั้นหน่อไม้ส้มให้เบิ่ง หลังจากที่เฮาหน่อไม้ส้มนี่ เฮาสิแช่ไว้ เอาหน่อไม้มาสับสับสับ แล้วเฮาก็แช่ไว้ แช่ไว้จักคืนหนึ่งหรือสองคืนก็ได้ แล้วเฮาเอาออกจากน้ำ เฮามาคั้น ใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือ สูตรยายคำสิใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่น้ำตาล ใส่บ่หลาย ใส่ข้าวสารนำ ใส่ข้าวสารจ้ะ ใส่ข้าวสารนำ แล้วก็สิคั้นคลุกเข้ากันจ้ะ คลุกเข้ากันจนกว่ามัน นี่พุ้นล่ะค่ะ คันเฮาคั้นบ่ได้มันสิเน่า เฮาก็ต้องคั้น คั้นโดนๆ จักหน่อย จนมันได้เข้ากันพุ้นล่ะค่ะ คันซั้นมันสิเน่า ซุมเฮ็ดไว้ก็มี นี่ซุมเฮ็ดไว้แล้วจ้ะ บ่เน่าจักเทื่อ ยายคำเฮ็ดบ่เน่าจักเทื่อ